สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรินก็จะพามาดูรถคันนี้นะคะแบบเต็มๆคันค่ะ รถคันนี้คือ Benz สามร้อยห้าสิบ ดี หรือว่า Benz สามห้าศูนย์ ดี นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Benz ที่นำเข้าและประกอบนอกทั้งคันนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นคันแรกของไทยเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตัว Benz สามห้าศูนย์ ดี ตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะคะ โชว์รูมเรา AMG Auto เนี่ยก็ชอบเหลือเกินที่จะเอาเข้ามานะคะ เพราะลูกค้าเนี่ยอยากได้และลูกค้าเนี่ยก็เรียกร้องนะคะที่อยากจะได้เบนซ์ตัวนำเข้าทั้งคันแบบนี้ค่ะ วันนี้รินจะพาไปดูกันนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ เป็นกระจังหน้าตัวใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าโฉมใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นดิจิตอล แอล อี ดี นะคะสำหรับล้อคันนี้เนี่ยเป็นล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ โอ อา สมกับรถคันนี้จริงๆค่ะ แล้วก็เป็นลายแม็กที่สวยมากนะคะ ตัวนี้เป็น Light Metal Alloy นั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเรามีกุญแจอยู่ที่ตัวนะคะ เราสามารถเปิดรถคันนี้ได้เพียงแค่แตะตรงมือจับและมันก็จะเด้งออกมานะคะ ให้เราเปิดแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นประตูดูดนะคะ และพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะคะ มากมายภายในรถคันนี้ค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ที่เก็บของเนี่ยถือว่าใหญ่มากนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Benz สามห้าศูนย์ ดี ตัวนี้เป็น Long Wheelbase นะคะ ซึ่งก็คือพื้นที่ด้านในหรือด้านหลังนะคะสำหรับการนั่งและก็การเก็บของนะคะให้ได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็นี่ตัวนี้เขามีกิมมิคเล็กๆนะคะ สามารถเก็บร่มได้นะคะ ด้านหลังแล้วก็ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะเปิดปิดอัตโนมัติเป็นไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็ยังพร้อมไปด้วยชุดแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสเกิร์ตด้านข้างนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหน้าค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยมาเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านในนะคะก็หรูหราไม่แพ้ด้านนอกเลยนะคะ มีหนังที่เป็นสี Macchiato Beige นะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีเทาที่เรียกว่า Magma Grey นั่นเองค่ะ ให้ความหรูหราที่ลงตัวมากๆนะคะ แล้วคันนี้นะคะก็ยังมี Sunroof นะคะที่เป็น Glass Sliding Door นะคะ สามารถเปิดได้นะคะ ตัวหน้าจอที่สามารถควบคุมได้หลายสิ่งหลายอย่างในรถคันนี้นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเสียงของคันนี้ค่ะ ซึ่งคือ Burmester นั่นเองค่ะ ที่สุดแห่งเครื่องเสียงเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเหมือนตัว แท็บเล็ตนะคะที่เราสามารถเล่นได้ไม่ว่าจะเป็น Navigation การเชื่อมต่อโทรศัพท์ หรือว่าการเชื่อมต่อกับวิทยุนะคะ แล้วก็จะมีมีเดียต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีแอปต่างๆ มี Store นะคะที่เราสามารถซื้อแอปได้นะคะ และก็ที่สำคัญเลยนะคะ เกี่ยวกับรถของเรานั่นเองค่ะ การอำนวยความสะดวก setting ของรถ แล้วก็ข้อมูลของรถนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัว Comfort ตัว Comfort เนี่ยคือให้ความสบายนะคะสำหรับผู้ขับและก็ผู้นั่งด้านข้างนะคะ สามารถปรับเบาะได้หลายแบบนะคะ ตัวเบาะตรงนี้นะคะสามารถเพิ่มและลดนะคะ ความสบายให้เบาะตัวนี้ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นสาวกเก้าอี้นวดเนี่ยรถคันนี้เหมาะกับคุณมากนะคะ เพราะรถคันนี้เนี่ยสามารถนวดให้คุณได้นะคะ ระหว่างขับรถนะคะ นี่เลยนะคะ คุณสามารถดูได้ว่าแต่ละออปชันที่คุณเลือกนะคะ ตัวตัวนวดของเบาะตัวนี้จะอยู่ตรงไหนของเบาะบ้างนะคะ ที่รินชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือตัว Wave Massage นั่นเองค่ะ นี่ และที่สำคัญนะ ต้องบอกว่ารถคันนี้ฉลาดมาก เราลองเล่นกันนะคะ เพื่อที่จะถ่ายวิดีโอนะคะ ของการเคลื่อนไหวของเบาะโดยที่ไม่มีคนนั่งด้านข้าง ซึ่งตัวนี้เขาไม่เล่นให้นะ เนี่ยเห็นไหม เพราะไม่มีคนนั่งอยู่นะคะ ระบบนี้เลยไม่ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบจะทำงานแค่ข้างเดียวเห็นไหมคะ เพราะมีคนนั่งอยู่นะคะ ต้องบอกว่าเป็นระบบที่ฉลาดแล้วต้องบอกว่าสบายมากๆเลยนะคะ แล้วเบาะตัวนี้เนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้อนหรือเย็นนะคะ ซึ่งเชื่อว่าบ้านเราเนี่ยคงได้ใช้แต่ปรับเบาะเย็นนะคะ และเราสามารถนะคะปรับเขาเรียกว่าอะไรความสบายหรือองศาของเบาะได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหัวไหล่นะคะ ว่าปรับให้องศาเนี่ยมันโอบอุ้มตัวเรามากแค่ไหนให้เพิ่มความสบายนะคะ กับตัวเรานะคะ หรือว่าจะเป็นตัวปีกข้างนะคะของเบาะนะคะ ต้องบอกว่ารถแต่ละคันเนี่ยตัวปีกข้างเนี่ยก็จะองศาไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถปรับได้ให้เขากางออกหรืออุ้มตัวเราได้มากขึ้นนะคะ เพื่อความสบายของเราในการขับขี่นั่นเองค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ คุณสามารถสร้างบรรยากาศในรถได้นะคะ คุณชอบสีไหนให้บรรยากาศเป็นแบบไหนนะคะ ก็สามารถที่จะสร้างบรรยากาศได้ตามใจชอบเลยนะคะ คุณถูกชะตาถูกโฉลกกับสีไหน หรือว่าคุณเป็นธาตุไหนต้องการเสริมธาตุไหนนะคะ ก็เสริมธาตุนั้นไปนะคะ การบิวอารมณ์หรือการบิว ambience ในรถนะคะ ยังไม่จบแค่แสงสีตรงนี้นะคะ แต่ว่าคุณยังเพิ่มบรรยากาศในรถได้นะคะ กับตัว Energizing Comfort นะคะ Option นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีทั้งภาพและเสียงนะคะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงให้ฟัง แล้วก็จะได้ฟังนะคะ เครื่องเสียงไปด้วยเลยว่าดีแค่ไหน นี่นะคะ ขับรถอยู่ก็สามารถผ่อนคลายได้เลยนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยน Mood and Tone ได้ตลอดเลยนะคะ ฟังลองฟังเครื่องเสียงนะคะว่ากึกก้องแค่ไหนนะคะ และนี่นะคะก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะของรถคันนี้ค่ะ
ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยกำลังมาแรงจริงๆนะครับ
โอเค
เพราะไม่ใช่แค่สิ่งแวดล้อมที่จะได้รับการอนุรักษ์แต่นัก
ถัดมานะคะก็จะมี setting ของรถนะคะ ซึ่งสามารถจะเซตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยอะไรก็ช่างนะคะ ที่มีในรถคันนี้ได้ที่หน้าจอนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวการขับขี่นะคะ ที่จะเป็น Active Distance Assist นะคะ เว้นระยะห่างระหว่างรถคันหน้ากับเรานะคะตัวการควบคุมของพวงมาลัยนะคะ หรือว่าจะเป็น Lane Change Assist นะคะ การที่เราเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่ได้เปิดไฟก็จะมีสัญญาณเตือนให้กับเรานะคะ แล้วก็จะมีระบบเบรกต่างๆนะคะ หรือว่าจะระบบ blind spot นะคะ lane keeping assist นะคะ คือความปลอดภัยทั้งหมดของรถคันนี้นะคะ คุณสามารถเปิดแล้วปิดได้นะคะ แต่ถ้าแนะนำก็คือเปิดเอาไว้นะคะ เพื่อให้ประสิทธิภาพของรถคันนี้เนี่ยทำงานได้เต็มที่ค่ะแล้วก็มีผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยที่ป้ายหรือสัญญาณไฟนะคะ ที่เราอาจจะขับแล้วเลยหรือว่าฝ่าไฟแดงนะคะ ก็จะมีสัญญาณเตือนนะคะ ในรถคันนี้ค่ะ ก็จะมีตัว parking assist นะคะ ระบบช่วยจอดรถค่ะ คุณจะสามารถรู้ได้เลยว่าคุณกำลังควบคุมส่วนไหนของรถอยู่นะคะ เพราะหน้าจอตรงนี้เนี่ยจะแสดงให้เห็นทันทีเลยนะคะ ว่าเรากำลังควบคุมส่วนไหนของรถอยู่ค่ะ สามารถควบคุมได้ทุกส่วนจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยรถคันนี้เนี่ย เป็นรถที่มีสมองเห็นไหม ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ฉลาดมากนะคะ สามารถคุยกับเขาได้เหมือนกับที่เราคุยกับโทรศัพท์ของเรานะคะ ลองดูกันไหม
ให้ความช่วยเหลือด้านสุขภาพอนามัย
Hey Mercedes,
บริการโล
can you please play Radio one oh seven?
ความมั่นคงในหลักการกาชาด
นี่นะคะ
คงความเป็นองค์กรสาธารณกุศลระดับชาติเป็นที่พึ่งพาได้
สามารถทำตามคำสั่งเราได้นะคะเพียงแค่จากคำพูด ถ้าคุณเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของคุณนะคะ คุณก็สามารถสั่งรถคันนี้นะคะ เพียงแค่พูดว่า Hey Mercedes นะคะ แล้วก็สั่งให้เขาโทรหาคนต่างๆในรายชื่อโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบาย แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดมือถือนะคะ เพื่อโทรออกกันนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นข้อมูลต่างๆของรถคันนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีให้ดูที่หน้าจอนี้นะคะ แล้วก็เรื่องเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็การกินน้ำมันนะคะของรถคันนี้นะคะ ก็จะขึ้นที่หน้าจอนี้เหมือนกันค่ะ และอีกหน้าจอนึงนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่เราพบเจอในรถทั่วทั่วไปนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นจอ แอล อี ดี ขนาดเล็กที่อยู่ที่หน้าพวงมาลัยนะคะ และพวงมาลัยของเรานะคะ ก็เป็น มัลติฟังก์ชันด้วยเหมือนกัน ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยครบเครื่องจริงๆนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ด้วยทั้งออปชันแล้วนะคะ ออปชันเยอะแล้วนะคะ ความสวยก็ยังเยอะอยู่ด้วยนะคะ เพราะ detail ของรถคันนี้เนี่ยมีทุกจุดจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงคอนโซลหน้านะคะ ที่เป็นลายไม้สวยงามนะคะ แล้วตรงกลางเนี่ยก็ contrast ด้วยตัวสีดำ gloss ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็สามารถเปิดปิดเก็บของได้นะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จนะคะ เป็น wireless charging อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเสียบ ยู เอส บี ซี ได้อีกสองรูตรงนี้ ที่สำคัญมีเพิ่มตรงนี้อีกสองนะคะ ต้องบอกว่าเยอะไปหมดเลยนะคะคันนี้ แล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะ อ่าที่สำคัญเลยว่าลายเบาะคันนี้เนี่ยก็สวยมากๆเช่นกัน แล้วก็มีตัวหมอนตรงนี้ตรงรองคอนะคะสำหรับด้านหน้าด้วยแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะ ต้องถามว่าด้านหลังนั่งสบายไหมคะ อ่าต้องบอกว่าข้างหน้าและข้างหลังนะคะ ก็สบายไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังก็มีที่นะคะ สามารถนั่งได้สบายมากนะคะ มีที่วางแขนแล้วก็ยังมีระบบแอร์ด้านหลังนะคะ แยกตรงนี้อีกด้วยนะคะ ที่ใต้จอนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม shortcut ต่างๆนะคะ ของรถคันนี้ ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเปิดปิดกล้องนะคะ ที่เราสามารถดูกล้องได้หลายมุมเลยนะคะ ของรถคันนี้นะคะ บอกว่าเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ตัวนี้เห็นไหมว่าเห็นรถเรานะคะ ครบทุกมุมเลยจริงๆค่ะ และตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว shortcut นะคะสำหรับการควบคุมรถของเรานั่นเองค่ะ และหลายท่านคงอยากทราบแล้วนะคะว่ารถคันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ ต้องบอกว่าเราไปทำโพลเล็กๆมานะคะ สอบถามให้ ให้ลูกค้าเนี่ยหลายๆคนได้ลองเดาเอาว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่นะ ต้องบอกว่ามีคนเดาไปถึง สิบเอ็ด และ สิบสอง ล้านเลย ต้องบอกว่าแพงขนาดนั้นนะคะ เอ เอ็ม จี ของเราเนี่ยไม่ขายนะคะ เราขายเพียง แปดจุดแปด ล้านเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะที่เป็นรถนำเข้าทั้งคันนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าประกอบนอกนะคะ วัสดุทุกชิ้นเนี่ยประกอบจากเมืองนอกทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วต้องบอกว่าเป็นวัสดุที่เกรดพรีเมียมมากๆ แล้วก็สวยมากๆ ที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าคุณรับน้องกลับบ้านไปวันนี้นะคะ คุณจะเป็นคนแรกในประเทศไทยนะคะ ที่ได้ขับรถ Benz สามห้าศูนย์ ดี นั่นเองค่ะใครที่ถูกใจการรีวิวในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ วิดีโอนี้แล้วก็เพจของเราเอาไว้นะคะสำหรับข่าวคราวอัปเดต แล้วก็สต็อกอัปเดตที่เราจะมานำเสนอกันในเพจของเรานะคะสำหรับวันนี้รินต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ